กราบสวัสดีพี่ๆค่ะ ขออนุญาตใส่แมสเลยอะค่ะ นี่ขนาดพี่เปิดไฟโกดังแล้วนะ ยังดูมืดตื้อๆไม่เป็นไร
เปิดแล้ว เขาเปิดกันแล้ว
กราบสวัสดีพี่ๆนะจ๊ะ รายนี้พบกับเสื้อฟลีซเด็กจากพี่นะคะ ฟลีซเด็กที่สวยปังปรังปังพี่สุดปังปรังปังปู้เลยพี่
จ้า
กราบสวัสดีพี่นะคะ ฟลีซเด็กที่สวยปังปรังปังพี่สุดปังปรังปังปู้เลยพี่ โอ้อ้อมเสียงพี่ดีมาก พี่ดู มาคุณพี่ กำลังไร้กำลังไร้ เสื้อฟลีซเด็ก CFJ พี่ Children Free Chicken เสื้อฟลีซเด็ก แม่ตอนนี้งานเด็กต่อมามีเยอะมากเลยด้วย มีเสื้อวอร์มเด็กชุดวอร์มเด็กเนาะ มีเสื้อฟลีซเด็ก มีสเวตเตอร์ แต่ว่าพวกสเวตเตอร์ที่ไลฟ์ไว้อะขายหมดแล้ว เสื้อฟลีซเด็ก มีอะไรอีก เยอะ มีเดรสเด็กนะคะ มีกางเกงขายาวเด็ก มีอะไรอีกอะมีขาสั้นเด็ก มีเสื้อยืดเด็กเนาะ มีอะไรอีกอะมีเยอะ มี baby นะคะบีบิวมีโอ้โหอ้อมมันฟูมากเลยเว้ย ต้องใส่แมสแล้วแหละ สภาพ
อุ้ย
สวยจัง
สวยมาก
อุ้ยแมสพี่อยู่ไหนวะ ไม่อุ้ยซาร่าอ้อมซาร่าซาร่า baby girl
สวยมาก
พี่ได้ให้พี่ลูกค้าดูชั้นผ้าแป๊บหนึ่งอ้อม สวยมากเธอโอ้โหผ้าฟูเออผ้าฟูจะถึงสะดืออยู่แล้ว
โอ้พี่อันนี้ยากปะ
พี่ดู
คนเหมือนเลย
เฮ้ยมีมือหนึ่งอ้อมดูดิ
ไหน
พี่เสื้อฟลีซป้ายนกจ้ะ
อ๋อนี่เหรอ
ฟลีซเด็ก ใช่ไหมอ้อมดึงดิ
เปล่าตัวอย่างค่ะ
เอาเวียนกัน โอ้กูก็จะแบบ ตรงยางอ้อมเมื่อกี้พี่ให้ลูกค้าดูชั้นผ้า
อุ้ย ได้เมื่อกี้ได้อยู่
กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจ
พี่อันนี้คือ
โอ้งานเด็กต้องจ่อจ่อ
เจยูเลยเว้ย
พี่มาจากโอ้โหมีสี่สอบพี่ มีสี่สอบ ตอนนี้ว่างสามพี่นะคะ
เบสด้านหลังอ่ะเอาลงแล้วนะงั้นอ่ะ
เออเอาลงเลยพี่อ้อมดูดิ พี่อ้อมอันนี้ห้ามจ่อตานะ พัดลมอ่ะให้ต้องสวิงไม่งั้นแล้วมันเป่าเข้า โอ้สวยมากเลยอ้อมมาดูดิอ้อมดูดิ มีมิกกี้เมาส์ด้วย
หนูอะไม่ได้จอด
ซาร่า baby girl
แต่ว่ามันอะไม่ยอมไปไหน
หรอ ในห้องนอนพี่ก็เป็นเหมือนกัน ไม่พอมันหมุนใช่ปะแล้วมันอยู่มุมนี้ปุ๊บ มันไม่ไปไหนอีกเลย แล้วมันก็ เออ อ่ะเสื้อฟลีซเด็กพี่จ๋าพี่ดู ป้ายนกพี่จ๋าสวยมาก อุ้ยอ้อมดูดิ อุ้ยยูนิคอร์น อุ้ยอ้อมดูดิ อืออุ้ยคุณแม่ โอ้โหคุณแม่ โอ้โหคุณแม่ เฮ้ยคุณแม่ เสื้อฟลีซ ขนแกะทั้งนั้นเลยอะยายาเขามี สวัสดีจ้ะคุณพี่จ๋าจ่อมแบ่งกลวยเซเล็กให้นะคะ คุณพี่ขาตึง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  ขนแกะมีหูน่ารักมากเสื้อฟลีทเด็กใหม่กริบ
นี่นี่นี่
ยาวเหรอ GU พี่ GU มีหูอีกแล้วเฮ้ยขนฟู GU ขนฟูใหม่มาก นี่อารมณ์มันคล้ายแบบไอ้นั่นเลยนะ FJ อะไอ้เสื้อฟลีทปน fur ผู้ใหญ่เนาะ
ใช่
พี่ดูใหม่มากเธอ GU มีหู
เดี๋ยวอ้อมแขวนให้ก่อนละก็
ขนแกะใส่ได้สองด้านนะหนึ่งผ้าร่มนะหนึ่งขนแกะ ใหม่มากเธอมี4สอบว่าง3พี่เปิด1เหลือ2เธอดู มา ขนแกะสวยมากใส่ได้สองด้าน
ว่างแค่สามแล้วเหรอ
ว่าง3นี่นะพี่เปิด1เหลือ เปิด1เหลือ2ขนแกะ คนโอ้โห H&M แบบยูนิคอร์นนะปะ ซาร่าค่ะซาร่าค่ะพี่จ๋าเป็น fur สวยมากพี่จ๋าไซส์100 104 3/4 year พี่ ต่อไปเซเล็กให้เธอโอ้โหสองด้านเหรอ เป็นบุขนแกะแล้วก็เป็นแบบแนวแบบอย่างนี้เธอ สวยมากโอ้โหฟูฟ่องเป็นยองใหญ่นี่เป็นแนวกั๊กฟูฟู แล้วดูพี่จ๋า Children Free Jacket พี่จ๋าตัวนี้ มาแก๊ปคิดปึ้ง อู้ออมอุ้ยเอ้ยเอ้ยหญิง หญิงดู Uniqlo อ่ะ Uniqlo แม่จ๋า Uniqlo Uniqlo แบบหัวใจว่ะพี่ฟังปุ น่ารักโอ้ยน่ารักมากขนนุ่มขนนุ่มไซส์120ถึง130พี่เอ๋ย ใหม่มากไซส์110จ้าลูก โอเค Uniqlo ไหม Uniqlo พี่จ๋า Uniqlo ลาย limited ลาย limited พี่จ๋าเซี่ยวผนิกไทยพี่ โหแม่เจ้าไซส์110มูจิ คุณพี่คะ ดูดิ ใหม่มากน้องอ้อมดู
ไม่มีแขวนแล้วเหรอ
พี่กำลังหาอยู่ให้แขวนแบบเอาตัวปึ้งปังกระบังแตกโป้งอ่ะอ้อม
สุดแล้ว
140 Uniqlo 110พี่เอ้ยสวยมากเดี๋ยวจะไมโครเซตเล็กให้ นิกาโดโลไลแลนด์ พาโทร พาโทรขนฟู พาโทรขนฟูพี่ Uniqlo อีกแล้วอ้อม110อ่ะไป
ปังมาก
ปังผ้าใหม่มาก แล้วดูหุ้ยขนนุ่มเหมือนชุดนอนเลยเว้ยอ้าวเหมือนชุดนอนเนาะ
น่ารักนะ
นุ่มๆเออพี่จ๋าตัวนี้แบ่งกลวยเซ็ตเล็กให้เลยจ้าไซส์130ฟูมากแกบางตัวไม่รู้ว่าแบรนด์อะไรเว้ยเฮ้ยเรียกสิการ์ตูนซาริโอ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ซาริโอป่ะขนแฟบขนเรียบ ขนเรียบเต่า Uniqlo 130พี่จ๋าตัวนี้ยกกระสอบจะอยู่ที่ 4,900จ้ะพี่จ๋าโอ้โหใหม่มากผ้าสะอาดมากเธอ ยกก้อน 4,900ไซส์เล็ก 1,290พี่จ๋า next ขนเรียบ ฟลีทขนเรียบพี่จ๋า ขนยูโคโอ้โหพี่ยูโค ยูโคอีก เอ้าหญิงมีแต่แบรนด์ ขนกัก <laughs> อ๋อนี่เหรออ้อมที่ว่าแบบมีตัวอย่างผ้าเนี่ย เฮ้ยพี่มันเป็นไอ้นี่เว้ย มันเป็น <laughs> สมัยโกเซเลมันหมวกแล้วเปล่าอ้อม มันเป็นแบบเนี่ยมันเป็นแบบดูดิพี่ ไหนจอมลองดูให้ซีจอมชอบอะไรที่มันอย่างนี้เลยท้าทาย ท้าทายพี่ ท้าทายเลย ว้าว ว้าวอุ้ยอ้อมกูทำถุงเขาขาดอีกแล้ว
อ๋อ
หมวก สวยมากหมวก ขอโทษได้ไหมล่ะมีเทปไหมเอาเทปที่เราแพ็คกระดาษอ่ะ พี่มันเป็นหมวกไม่ใช่ตัวอย่างเด้อ พี่จ๋าแล้วถ้าพี่เห็นชุดวอร์มเด็กเรียงใหม่มาก เฮ้อ เนี่ยเอา พี่จ๋าคลาสสิกเอลเอฟินดอร์ค่ะพี่ไซส์110น่ารักมากโชไซส์130ใหม่มากน้องเนาะผ้าใหม่มาก พี่ดูแล้วก็เอลิเซ่นะจ๊ะพี่เอลิเซ่จ้ะ ยกก้อน 4,900 ลูกรีวิวลด300พี่จ๋านะคะหรือจะรับเป็นโปรเขาเรียกอะไรนะอ้อม ค่าส่งก็ได้นะพี่ นี่เลยจ้ะ เคที่130ไม่ใช่คาที่นะพี่เคที่นะคะ พี่ดูโอ้โหแม่เจ้า เฮ้ยการดู140การดูพี่ดูดิฟลีแขนสั้น ทำไมต้องการดูยูโค110ลาย limited ลายมีเตรดโอ้โหพี่
โตยัง
โอนาวีไซส์ M เลข8 8ขวบเหรอ8ขวบเหรอยูโคเอ้ยทับไปลู150อุ้ยอุ้ยอ๋อมาอีกแล้ว นี่
อย่างเนี้ย เฮ้ยน่ารัก
น่ายักมากเป็นแกะเป็นขนแกะแบบนี้
พี่ตู้
ดูดิ
อุ้ยพี่ตู้ตรงนี้สิ
เอาไหมเอาไม่เอาแล้วเนาะสีดำแขวนไป
ไม่แล้ว
โอเค
เอาอีกไหมล่ะแขวนอีกแถวไหม
ฟลีด
มันดูสั้นไปเนาะ อีกสักแถวไหม
เออได้ ขนเรียบ ฮือจ๋าฮือจ๋าขนแกะ
เพิ่งจะ10 โล
เซ็ตเล็ก1,290พี่จ๋าน้อมเนาะ
ใช่อุ้ยขนแกะ
นี่อีกแล้วขนฟูเอ้ย
ขนแกะ ขนแกะ อุ้ยอันนี้เหมือนยาย่า
ทรีไลท์เหมือนคุณยาย่าเลยแต่มีหู
เหมือนยาย่าเด็ก อุ้ยตัวนี้ตัวนี้
อุ้ย ฮะ หรอ กล่องเสียงอักเสบอ๋ออีนี่คิดว่าหลอดลมอักเสบ เออ อุ้ยสูขยันเป็นเนาะให้ น้อมเนาะ
ไม่หรอกเขาไอเยอะ
เออโอ้โหไออย่างอียังหมา
ไอจนเป็นเยอะ
ไอเยอะไอเหมือนเสียงเหมือนหมาเลยจริง
ขนมิงเนี่ย
ขนหมาเอ้ย
เฮ้ย
<laughs> ขนฟู <laughs> ขนแม่ขน ขนนะจ๊ะขน ขนเลยพี่จ๋าโหไป Uniqlo 140พี่จ๋า ตัวนี้ Uniqlo 140โอ้โหพี่ Uniqlo คิดซิคิดซิคาปูชิโนพี่จ๋าเซ็ตเล็ก1,200 1,290น้อมเนาะ
ใช่
ยกก้อน 4,900พี่จ๋าตัวนี้ค่ะฟลีดเด็กฟลีดเด็กมีเคยมีลูกค้าถามอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวรีวิวมาให้แล้วพี่นะคะจริงๆอ่ะตอนเซลล์ก็เซลล์ไปรอบนึงแล้วนะพี่
มีแขวนอีกไหมสอง
นี่ไงเอาไป นี่ดูจีไอ้สีดำนั่นนะเอามาแขวนไป เอาเหรอมันไม่ balance บ่ ยูโค ยูโคหุยพี่เอาดอเว้ยเป็นกัก พี่ภาษาดมากเลยจริงๆนะพี่นะ ฟลีดโหมีตั้งแต่กักมีขนเรียบขนฟูขนแกะ หุย H&M ว่ะหญิงเธอเบิง
ไหมเนี่ย
มันนี่ เอาไหม เออว่ะกิกะเนาะ ยูโค หุยอ้อม น่ารักจริงๆนะดูจี เออเนี่ยบางตัวมันเป็นแบบ ขนรงขนเรียบ เนี่ย ปึ้งปั้งกระมังแตกหุย Uniqlo แบบ
อืม
ทหารได้แล้วตัวนึง สวยหุยพี่มาอีกแล้ว120บางตัวนี้เป็นแนวกักเว้ย อ้อม803ส่งเคอรี่
อ่ะนู่นนู่นนู่น K X
เฮ้ยมีอีกมีผ้าขาวด้วย30ตัว ส่งออเดอร์ไปเมื่อกี้ยูโค limited ยูโค limited ค่อยไปส่งทีเดียวไหมล่ะ แต่ถ้าส่งเช้าของมันก็ได้ออกเลยอ่ะก็ดีนะเธอก็ไปดู อู้ยคุณพี่ ไม่ยังไม่ได้ปริ้นใบออเดอร์เลยไงเนาะเอาเนาะ แพ็ค เอานี่พออย่างโอ้โหแม่งานเด็กมันเยอะจังวะ
นี่มันควรพอแล้วแหละ แต่ว่าอ้อมอาจจะถ่ายรูปไง
อ๋อเอาถ่ายรูปกันดิ
แต่ว่าพี่เกะกะไง
เอาเอาไม่หลอด มึงอันนี้
เออ
พี่อ้อมเรียกลูกค้าหรือยังนี่
ไม่ได้เรียกอะดิ
เอาเหรอดี
พี่แป๊บหนึ่งนะ
ให้เราดูเกะกะกันจังเลยเนาะ
แคบอันนี้มันใหญ่ ลูกนี้มันเบลอเลย
โอ้มันเบลอบลาบลีบลู ไลฟ์ให้ลูกค้าดู
โอ้ สวยจัง
สวยเนาะ1,290
สวยมาก
พี่ซื้อเถอะจริงน้อมเนาะ ก็ละ4,900เองอุ้ยอ้อมอันนี้สวยจังอ้อมดูดินี่ เหมือนหนังเลย หนังหมู
เราเซตเดียวให้ลูกค้าดู
ใช่ให้ลูกค้าดูตัวอย่างอ้อมเนาะ ขอบคุณค่ะพี่ F เลยเซตนี้1,290เดี๋ยวนับจำนวนแล้วก็ปักหมุดไว้ให้น้อมเนาะว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะพี่นะอ่ะ สวยมากไอ้ ใครชอบ F ได้เลยนะพรีนะคะใครชอบ F ได้เลยค่ะพรี นี่พี่ดู ความปังนะคะสวยมากถูกผ้าใหม่มาก ผ้าใหม่สะอาดเวอร์คุณพี่
พอดีเลย
ยูโค
โคตรเก่งอ่ะ
ยูโค จียูมีหูด้วยนะอ้อมเนาะ
ใช่
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ดี
พี่สุดยอดนี่จอมปอยพี่ปอยนิดนึง พอปอยนิดเดียวหุย ดิสนีย์140ดิสนีย์อ้อมดูดิ
นี่เหรอ
ไหน ไมเมโลดี้เนี่ยดู
อุ้ยพี่อันนี้มันขนอะไรอ่ะ
ไมเมโลดี้ หมา
เอ้ยหรูมากจริงๆ
หูหรูมากเฮ้ย มาโจลิค่ามาโจลิค่าพี่
แล้วที่ดูฟรีดขนแกะ
ขนแกะเลย
แกะ baby
มียูโค140
แก๊ปนะ
ใช่พี่
แก๊ปนะ เอาไม่ได้เรียกลูกค้าเลยเว้ย
เออไม่เป็นไรอะยูโค ยูโคอีกพี่ดูสวยไหม
เอามีทหารเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยแกะอีกแล้วอ้อมนี้
อุ้ยสวยมาก Retro Girl 105 ปะ
ไซส์ร้อยอะไร Retro Girl 150
นี่ทหาร Uniqlo 110พี่
สวยมาก เออปังมาก
ทหาร Uniqlo 110 สวยอ่ะ
เย้งน่ารักมาก ขนแกระขนแกระ
พี่ตัวนี้ก็แกะปะ นี่ดูอ่ะ
ขนแกะห้องๆเลยพี่
อุ้ย Uniqlo นะ
Uniqlo พี่140สวยมาก ความปังเนาะ
อุ้ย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  เฮ้ย ปิกาจู
ปิจูจูค่ะปิจูจูพี่ปิจูจูค่ะนี่สวยมากพี่ F เลย จะรับทั้งก้อนหรือรับครึ่งลูกก็ได้น้องเนาะ
ใช่
ได้หมดนะคะถ้าสดชื่น
คือจะเอาเซตเล็กที่เราไลก็ได้
ใช่พี่จ๋าจ่อมอะไรไว้ให้เซตหนึ่งนะคะพี่ใครชอบ F เลย
อุ้ยตัวนี้มีขน
อันนี้มันขน fur นี่
อุ้ยน่ารัก
นี่มันขน fur พี่น่ารักของเด็กเป็นขนกระต่ายแท้ ขนกระต่ายแท้พี่เดี๋ยวจ่อมลงอะไรแล้วพี่ใครชอบก็ F ได้เลยน้องอ้อมเนาะ
ค่ะ
F เลยพี่ F เลยนะคะ พี่ F เลยคอสองสีด้วย ลงแล้วพี่ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
ทำไม เราเธอ
เราควรเปลี่ยนมุมไลฟ์แบบแปลกๆ